ไปเบาๆไป เบาๆไหมล่ะเต็มแผงขนาดนี้โอ้โห เอาแล้วครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ไปอยู่กับเกมหมูอย่างโชคลาภนะครับผมมาเรามาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงก่อนเลยว่าเป็นยังไง นะครับตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เริ่มกันเลยดีกว่านะผมมา สักห้าบาทครับผมเป็นห้าบาท โอ้โหเป็นห้าบาทก็มาเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเป็นห้าบาทก็มาเลยเหรอ ใจเย็น ใจเย็นเอาไม่มาแล้วไม่มาแล้ว เย็ดเย็ดไอ้หนูมาไอ้หนูไอ้หนูอยู่บนหน่อยหนูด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 ีๆหนู หนูเอาตัวเยอะไอ้หนู หนูก็เอาตัวเยอะๆหน่อยมาแล้วมาช็อตเนี้ยมาอย่างสวย มาอย่างสวยก็หนึ่งพันไปดีมาอย่างสวยก็หนึ่งพันไปดี มาว่ะมาว่ะมาว่ะขออะไรๆเลยสิบทีเทอร์โบไปครับผม มาแล้วครับผมหนึ่งก้อนสามพัน มาอีกหนึ่งก้อนนะผมสามพันไปดีครับผม สามพันอีกไปโอ้โหโอ้โหสี่พันสอง เออ โบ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  หนึ่ง สองอืม หนึ่ง สองมาแล้วครับผมมาอย่างสวยงามๆมาอย่างสวยงามๆสี่พันสอง เอาวะสี่พันสองมารัวๆเลยนะ เออ มาดิครับผมมาดิครับ โอ้โหมาอย่างแนวมาอย่างสวย มาอย่างสวย มาอย่างสวย ผมขออย่าเบ็ดเลยทั้งนั้นนะ โดดไปหนูไม่โดดแต่ได้แถวอยู่ได้แถวสองแถวโอ้โหแล้วมันต้องได้แถวนี้ด้วยถ้าได้แถวนี้ก็ต้องจะแจ่มอยู่นะ แต่ก็มีค่าเท่ากัน ไปหนูโดดไปชิวๆฮู้ ยังไง ยังไง เฮ้ย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขอตัวแพงๆนั่นแหละ โอ้โหยังไม่ออกอีก หมุนจนแบบ ไปครับผมเบ็ดร้อยเลย เบ็ดร้อยเลยทั้งนั้นนะ เบ็ดร้อยเลยทั้งนั้นนะเออหนึ่งหมื่นสี่หมื่นอ่ะหมื่นสี่ โอ้โห ไปแบบไม่มีผ่อนครับผมไปแบบไม่มีแผ่วไม่มีผ่อนสองพันครับผม ไปแบบไม่มีผ่อนไม่มีแผ่วไม่มีผ่อนไม่มีแผ่วนะฮะ และถั่วมาครับผมเบาๆถั่วเบาๆไปเบาๆไป เบาๆไหมล่ะเต็มแผงขนาดนี้โอ้โห ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม หนึ่งหมื่นเลขสวยจัด